วเขามาแล้วค่ะ ชุดสามตัวตรงๆมาแล้วค่ะ ของแอดศรีสะเกษนะคะ อ่า เขามาเร็วๆค่ะ ตอนนี้ใจบุญยากนะมันดึงคุณพ่อคุณแม่เขากลุ่มอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอเลขนะคะ เลขลับเราไม่น่าจะเกินเที่ยงนะคะ สื่อท่านนี่ดอกเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะตอนนี้มานั่งอยู่ข้างเฮียนค่ะเพราะว่ามีตลาดนัดเสียงเพลงดังแห้งแห้งแม่ ก็เลยต้องลบมาอยู่พี่ค่ะ เอาเตรียมเบิ่งเด้อค่ะ ของโอ้ยขากล้องสีแดง ขากล้องสีรุดโอ้ยก็หนาใหญ่แท้เนาะอยู่ในกล่องนี่เนาะโอเคค่ะ เอาใหญ่ๆกันไปเลยนะคะ เข้ามาเร็วๆค่ะ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ ชุดสามตัวตรงๆของแอดศรีสะเกษนะคะ อ่างวดเมื่อกี้นี้เข้าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูสองงวดติดแล้วเด้อสองทุกทุกงวดมีมีแค่แปดหาง แต่งวดนี้มีสิบสองหางเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นี่เดี๋ยวเอาให้เบิ่งเอากล้องหลังก็ได้เนาะ จังบ่กลับเนาะแม่เนาะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้สองงวดติดเพิ่นให้มาจั่งซี้เด้ค่ะนี่เห็นบ่งวดงวดก่อนที่มันให้เข้าหกศูนย์หกน่ะเพิ่นก็ให้ที่ หกแปดเก้าหกแปดหก หกศูนย์เก้า หกศูนย์หก เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดหก เจ็ดศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์หก ค่ะก็เข้าออกที่หกศูนย์หกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะมาเบิ่งงวดนี้ค่ะบาดนี้งวดล่าสุดเมื่อกี้นี่เพิ่นให้หกหกสี่ หกหกสอง หกสี่สี่ หกสี่สอง แปดหกสี่ แปดหกสอง แปดสี่สี่ แปดสี่สองค่ะ กล้องนี้เห็นบ่ อุ้ยกล้องนี้มืดเนาะ อืม กล้องนี้มันเป็นหยังเนาะ กล้อง บุญพารวยนี่เป็นอีหยังวะ เอาใส่กล้องหน้าคือเก่าละสันเอา นี่ค่ะ อันนี้คือ ดี เอ็น เอ เก่างวดที่แล้วนะคะ กล้องใจบุญเห็นแล้วให้ บุญพารวยดู นี่ค่ะ เป็นตัวกลับเพราะว่ากล้องหลังมันมืดไหมคะแม่ เบิ่งกระจกแง่งเอาเด้อแม่เด้อ นี่จ้ะ นี่ เขียนเลยแอดเนาะ เขียนเอาดีกว่าเนาะงวดนี้เนาะแม่เนาะ เดี๋ยวใจบุญไปเอาสมุดมาเขียนให้แป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวใจบุญจะเขียนให้แคปเอาดีกว่าเนาะจ้ะแม่นแม่นอีหลีหั่นล่ะเด้อเด้อ มือนี้เป็นชุดละหกแน่จักหน่อยเพราะว่าโอ้ยฝ่าวน้ำตัวเลขฝ่าวน้ำกลุ่มฝ่าวน้ำทุกอันทุกอย่างค่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวใจบุญไปเอาสมุดมาเขียนให้แป๊บนึง มาแล้วสองสี่หกแปดสิบสิบสองหางบ่หลายเนาะเพิ่นก็บอกว่า อย่าเชื่อมากงวดนี้อาจจะไม่ถูกก็ได้นะคะ คนศรีสะเกษกันคนศรีสะเกษกันเองเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะคุณพ่อคุณแม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังมืดสนิทจ้าสั่นเดี๋ยวไปเอาสมุดมาเขียนให้เบิ่งเนาะ จังสิบ่พอเห็นบ่แม่ เห็นบ่ ตัวกลับ มันปักหมุดบ่ได้เนาะเดี๋ยวใจบุญเฮ็ดจั่งใดว่าเวลาปักหมุด จั่งซี้บ่เขียนจั่งซี้บ่เอา ไม่ได้ เขียนเลยได้ไหม เขียนจั่งใดวะ ตอบคอมเมนต์เลยเหรอ พันอยู่เนาะแม่เนาะให้เขียนอันเนาะยกสูงๆวางสิบ่นี่บ่นี่นี่งวดนี้เพิ่นให้จังซี่เด้อเอากล้องนี้ก่อนโอ้ยนี่เห็นบ่แม่ตัวกลับก็เห็นบ่ซั่วสิจดแล้วเห็นบ่ค่ะถ้าเฮ็ดแบบนี้เห็นบ่อืมเห็นบ่จ้าส่องใกล้ๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวเอากล้องบุญ พารวยก่อนก็แล้วกันเอาแคปเราไปปิ้นกลับเอาเด้อแม่เด้อเพราะว่าเวลาเขาจันจอมื้อนี้เวลาเขาจันจอมากๆนี่เห็นแล้วว่าซั่นนั่นเห็นบ่อะเห็นแล้วแคปค่ะแล้วก็ไปปิ้นจอเบิ่งเอาเด้อแม่เด้อสิบสองหางเท่านั้นนะคะเอาทางกล้องใจบุญเห็นบ่ค่ะอ่านเอาแอดว่าซั่นเอาเตรียมจดเด้อกะซั่นสิอ่านให้เด้อกล้องใจบุญนะคะเตรียมจดเลยนะคะมีศูนย์ศูนย์สองนะคะห้าศูนย์สองเก้าศูนย์สองหกหกหนึ่งหกหกสามหกหนึ่งสามศูนย์สองเก้าศูนย์สองสี่เก้าสองหกเก้าสองสี่ห้าแปดสองเก้าแปดสองค่ะคุณพ่อคุณแม่
ตอนมาคู่ไว้แล้ว
เห็นบ่บัดนี้ เห็นแต่คนงามว่าซั่นเอาลองเบิ่งแม่เห็นบ่เห็นชัดบ่จ้านี่เอาเห็นบ่
ตอนมาคู่แม่ตอนคู่แม่
ทันบอกว่าทันนะคะไม่ทันบอกว่าไม่ทันนะคะ
ตอนคู่แม่ตอนพี่ของแม่ตอนไม่ของแม่
ค่ะแคปเลยค่ะได้แล้วว่าสั่นนั่นได้แล้วเนาะบ่เห็นดอกว่าสั่นเอาเห็นบ่บาดนี้แม่เอาเห็นไปแม่ตัวกลับแคปไว้เราไปปิ้นเอาแม่เห็นไป
นี่
เลขทูบได้ตัวไหนเลขทูบใจบุญได้สี่สี่สามนะจ้าหลังจากมือที่ใจบุญจุดทูบมือนั้นใจบุญได้อ่าแปดหกสองมือเศร้าได้สี่สี่สามแล้วแต่ว่าหลังมือวันพานั้นใจบุญได้หกสี่สองน้ำเด้อจ้าหกสี่สองน้ำเนาะเอานี่เอากลับหัวแม่นค่ะแม่เพราะว่ามันกลับหัวกลับหัวอีหลีล่ะนี่ทันไหมคะขอให้คุณพ่อคุณแม่ถือสามตัวตรงๆน้ำเพิ่นที่ให้มานี่เด้อเนาะแล้วก็รอรอสายรับเฮาอีกตัวหนึ่งก่อนเที่ยงเนาะค่ะก่อนเที่ยงนะคะ ก่อนเที่ยงเดี๋ยวเอาให้เลย เออ เอาเลขที่แรกเพิ่นก็ว่าสิบโมงแล้วบัดนี้เพิ่นมาเลื่อนเวลาเนาะสายลับต้องเข้าใจเนาะคุณแม่เนาะเพิ่นอาจจะมีการได้มาอีหลีของแท้เลขหลุดๆมานี่ส่วนมากสิเข้าประมาณเที่ยงบ่ายสองเด้อเลขที่แม่นๆนะจ้ะดูไม่ออกแอดว่าซั่นอ่ะดูไม่ออกก็จะกลับกล้องหลังให้เอาเห็นไปบัดนี้กล้องหลัง เอาแคปค่ะ ทันบ่บัดนี้แม่ ทันไหมคะ ทีนี้ กล้องนี้เห็นบ่นี่ กล้องนี้ยังมืดนี่ป๊าดกล้อง บุญ พารวยมืดขนาดนี้เลยบ่วะอ๋อกล้อง บุญ พารวยก็แคปเอาบัดนี้เอาเห็นไปจ้าบัดนี้ มีสิบสองหางนะคะ มีสิบสองหาง แคปไว้เลย แคปไว้เลยเห็นแล้วค่ะ โอเคนะคะ เห็นแล้วเนาะ โอเคเนาะฟ้าวไปเบิ่งเด้อแม่ฟ้าวไปหยิบจับลอตเตอรี่เด้อฟ้าวไปหาซื้อเด้อบาทนี้แม่ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะแม่เนาะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นอ๋อโอเคเนาะแม่เนาะมีหยังอ่ารอรอกันอีกเด้อบัดนี้คุณแม่จ๋ารอกันอีกก็คืออ่าก่อนเที่ยงเนาะเดี๋ยวสิมาลงในไลน์กลุ่มใหม่ผู้ใดยังบ่ได้เข้าไลน์กลุ่มฟ้าวฟ้าวทักกันเข้ามาหาใจบุญเลยจ้าเห็นแล้วจ้าขอบคุณค่ะว่าซั่นเนาะแม่ซื้อให้มันครบทุกหางเด้อแม่ซื้อหางเลขละหน่อยก็ได้แม่ใจบุญก็ซื้อแล้วล่ะบ่ได้ซื้อหลายดอกเพราะว่ามันหลายหางเกินไปเนาะเลขก็หลายโตอยู่ดิอือลองพิจารณาเบิ่งนะคะเอาโอเคโอเค เป็นจั่งใดเห็นแล้วโอเคนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเบิ่งขออวยพรให้ใจผู้ใดที่ยังบ่ได้เข้าไลน์กลุ่มฝากแอดกันเข้ามาใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้ อาจจะบ่เกินเที่ยงหนูขอบอกเลยว่าไม่เกินเที่ยงได้แน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีมีชัยเฮงๆปังๆกับสามตัวตรงๆนี่ แล้วก็รอเลขลับของอ่าสายของเฮาเม็ดเดียวหรือว่าสองหางนะคะ เห็นแต่คนงามค่ะชัดเจน <laughs> เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ